ก่อนอื่นผมจะขอทอดเต้าหู้ก่อนนะครับ ให้กรอบๆนะครับ จริงๆจะหาเต้าหู้พวงนะครับ แต่หาไม่ได้ครับ เลยใช้เต้าหู้ก้อนอย่างเงี้ยครับ แล้วเอามาทอดกันเองครับ ผมใช้ไข่เป็ด ยี่สิบ ใบนะครับ ขอย้อมสีไข่สักหน่อยนึงครับ รากผักชี กระเทียมพริกไทยครับ แล้วก็ตามด้วยหมูครับ แล้วก็ไข่ที่ย้อมสีไว้เมื่อสักครู่นี้ครับ ผมจะใส่ไปทีเดียวหมดเลยทุกอย่างเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเคี่ยวพะโล้ไปเลยครับ เต้าหู้ทอดครับ ผมจะทำแบบขั้นตอนไม่ยากนะครับ ขั้นตอนน้อยก็เลยใส่ทุกอย่างไปทีเดียวเลย อันนี้ก็เป็นผงพะโล้นะครับ ไม่ผมผมไม่ต้องไปผัดนะครับ ใส่แบบนี้ไปเลย ซีอิ๊วดำครับ น้ำตาลปี๊บครับ เดี๋ยวนะ มีอะไรแปลกๆ อ่า ขอครับ แล้วก็เกลือสักหน่อยครับ ซอสปรุงรสครับ สักสองทัพพีก่อน ทีนี้เราก็พะโล้ไปเรื่อยๆครับ ปล่อยไปยาวๆเลยครับ อืม พอน้ำเริ่มเดือดแล้วนะครับ ผมจะใส่โอวัลตินครับ สักสองช้อนพูนๆครับ นี่ครับ ไข่พะโล้โอวัลตินครับ หลังจากที่เราเคี่ยวมานานแล้วนะครับ ตอนนี้ไข่พะโล้โอวัลตินก็เสร็จเรียบร้อยครับ นี่ครับ โอ้โห รสชาติ พอดีพอดีนะครับ เรียบร้อยครับ ก็ลองทำดูครับ ไข่พะโล้ธรรมดาครับ ใส่โอวัลตินเพิ่มเติมลงไป เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ